สวัสดีค่ะที่ชมวันนี้นะคะจิ๋วได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ค่ะเป็นพิธีกรของออฟฟิศค่ะปกติแคมุจะเป็นพิธีกรใช่ไหมคะวันนี้แคมุมอบหมายให้เด็กจิ๋วเป็นพิธีกรเองค่ะเย้ แต่เด็กจิ๋วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเด็กจิ๋วจะทำได้หรือเปล่าค่ะเกมที่หนึ่งค่ะ เป็นเกมปากระป๋องนะคะ
ปลากระป๋องเล่นเหรอลูก
ใช่ค่ะปากระป๋อง
นี่แคมูลวันนี้มาเกรียนเหรอฮะ
ก็เขาให้แม่เขาแม่นั่งมองเขาดูแล้วเขาดำเนินรายการเอง
นี่ปลากระป๋อง ปลากระป๋องค่ะ
กระป๋องนี้เป็น อะไร
อันนั้นไม่ใช่ปลากระป๋องอันนั้นมันเป๊ปซี่ ปลากระป๋องต้องเป็นแบบว่าปลากระป๋องโรซ่าอะไรเงี้ย
เออโรซ่า
งงเลยงงเลย
นี่มีลูกเทนนิสด้วยค่ะ
งงเลยเจ็บงงเลย
ไม่เข้าใจ
นี
เขาไม่รู้จักปลากระป๋อง
่
<laughs>
อันต่อไปจะเป็นเกม
ไม่สนใจ
ปั๊บเดี๋ยวนะคะอันนี้เป็นเกมนี่ค่ะยิงปืนงานวัดตูตูตูนี่ค่ะนั่นก็คือ
ยิงปืนงานวัดค่ะ เดี๋ยวจะตะโกนทำไมครับอ๋อซ้อม
ปืนนอกนั่นเองเย้ตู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 นะคะ
เนี่ยวันงานเอาให้ได้แบบนี้นะคะเอาไปวางนู้นกันค่ะ
เกมสุดท้าย
วันงานเอาให้ได้แบบนี้นะคะ
เป็น เกมนี่ค่ะเกม
นี่ค่ะ
ปาโป่งค่ะปาโป่ง
แคมูลมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งเราคะ
คือก็ไม่รู้อะค่ะจริงๆจำได้ว่าซื้อลูกโป่งสำหรับทำปลาเป้าอย่างเงี้ยมา แล้วยังไม่ได้ใช้เลยนานเป็นปีแล้วแล้วก็เลยเอาออกมาดูอ้าวทำไมเป่าแล้วมันกลายเป็น
เนี่ยดูจิดูสิ
มะเขือยาว
เดี๋ยวซ้อมซิวันงานทำไงล่ะสมมติพี่ๆแข่งกัน
วันงาน
พี่ๆแข่งกันนะเอาเชิญพี่ๆมาเล่นไทยเฟสหน่อยค่ะ
ขอเชิญพี่ๆมาเล่นไฟเวทกันนะคะกฎกติกาคือต้องแข่งกันทุบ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 ให้แหลกเลยนะคะ นี่เราจะบีบวิปครีมลงไปนะคะใครทุบไม่ค่อยแหลกมากค่ะทุบเอาเป็นเอาตายเลยนะคะใครทุบไม่เอาเป็นเอาตายค่ะจะโดนครีมแปะหน้าค่ะ
เฮ้ยแค่มูลได้เลยอ่ะ
นี่
นะโอเคเป็นพิธีกรได้สำเร็จค่ะ
เดี๋ยวศุกร์หน้านะคะเจอกันค่ะเด็กจิ๋ว
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัว
วันนี้มาประดิษฐ์กันก่อนค่ะ
นี่ค่ะวันนี้นะคะเรามีฟิวเจอร์บอร์ดมา3แผ่นค่ะแผ่นหนึ่งค่ะจะเอาเป็นฐาน2แผ่นที่เหลือจะเอาเป็นตัวปลาโป่งค่ะ
ตัวโครง
ตัวโครงมันนะคะโอเคขออนุญาตปิดไมค์แป๊บ
สบายหูเลยอ่ะ มันแข็งใช่ไหมคะให้ปานช่วยไหมคะ
มันจะแข็งพอควรแล้วก็อีกอย่างกรรไกรมันไม่ค่อยคมมาก แข็งเลยล่ะพี่จะบอก เจ็บนิ้วไหมลูก
นี่นะคะที่เมื่อกี้เด็กจิ๋วไปทำการบ้านมากลับมาสับสนมากค่ะป๊าทำมาให้แล้วนะคะมันจะมี2อันปิดท้ายเราจะไม่บ้างนะคะแล้วก็นี่ค่ะป๊าตีเส้นไว้ให้แล้วค่ะ นะเทำกันเลยค่ะ แค่นี้นะคะเมื่อกี้แล้วบอกป๊าป๊าทำอันนี้ค่ะเด็กจิ๋วได้ใส่ลูกโป่งไปเองทั้งหมดแล้วค่ะ
ลูกโป่งมะเขือยาวเนี่ยครับ
ใช่ค่ะเด็กจิ๋ว
ไหนตั้งขึ้นดูสิ
อันไหนไม่เข้าช่องเด็กจิ๋วก็เรียงไว้หมดแล้วค่ะให้มันคับๆไป
เฮ้ยฝีมือป้าเก่งกันนะเนี่ย
ฝีมือเด็กจิ๋วก็เก่งเหมือนกันค่ะเมื่อก่อนเด็กจิ๋วก็ลูกโป่งเดี๋ยวนี้เด็กจิ๋วกล้าหาญ มาป้าเลยค่ะ
เฮ้ยกล้าหาญแล้วหนูกล้าบวกกล้าลบไหมลูก
ป้า นี่
เฮ้ยปาลงพื้นทำไมเด็กจิ๋ว ปาลงพื้นทำไมคะเด็กจิ๋ว โอ้ไม่มีอนาคตเลยค่ะ
พอลองจิ้มไปแบบนี้เลยโป๊ะไปเลย
ต่อไปให้ลองนั่งที่พื้นดูค่ะ หลังต้องพิงเบาะดำนะคะ
นี่เด็กจิ๋วจะขอแก้ตัวอีกทีค่ะ หมา
เย้
ตกใจมากเลยเมื่อกี้ตกใจ
เก่งเก่งเก่ง เอ้าฟุกนี่นะ
เดี๋ยวอันสีเขียวหายไปไหน
อยู่ข้างหลัง
ต่อไปนะคะเกมปาป๋องค่ะไหนอยู่ ป๋อง หรือไม่ก็ปลาต้นคริสต์มาส
ปลากระป๋องอะไรดีนะอุตส่าห์ไปหากระป๋องมานะฮะ
ไปขอมาจากบ้าน
นี่เอาหมอนไปอุดรูไว้ก่อนค่ะเอาหมอนไปอุดรูไว้ก่อนค่ะนี
ปลาพี่ระมิด
เอาป๋องเรียงเลยค่ะนี่จิ๋วลองเรียงแบบนี้ดูปลาว่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอางี้3ลูกต้องให้ได้หมดเกลี้ยง
เฮ้ยโอ้โหแต่
หนึ่งลูกเกลี้ยงเลยอ่ะ
ใช่แต่ใกล้ไปมันใกล้เกิน ค่ะ
ปูอ้าวไม่โดนอ่ะ ต่อไปค่ะ
เฮ้ยเด็กจิ๋วฟุกฟุกโถเอ้ยฟุกฟุก ต่อไปเกมมา
โอ้ ยเสียใจไม่โดนเลยสักลูก
ฟลุกนี่เองค่ะเด็กจิ๋ว
ฟุก
ล้อหมดเลยเย
ลูกแรก้เลยฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวเราอีกทีค่ะฟุกหรือเปล่า
หาไปตั้งเองเลยตั้งเอง
นี่มา เมื่อกี้ฟุกหรือเปล่าเดี๋ยวเราอีกทีนึง
โอ้ยแปลว่ามันง่ายเกินแล้วเด็กจิ๋วแปลว่ากระป๋องเนี้ยมันสูงมันล้มง่ายไป เดี๋ยววันจริงต้องให้ไกลๆดีกว่านะเกมสุดท้ายค่ะเป็นเกมอะไรคะ
ค่ะเกม ยิงปืนนะ
จะจับเป้าที่ไหนมายิงฮะ
นี่ค่ะขอเป็นเป้านี้เลยค่ะนี่
ไม่โดน โอ้ยไม่โดน ตลก <laughs> ว้ายเด็กจิ๋วเอ๋ย
ไม่ล้มสักตัวอะไรมันยากอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้มันออกงั้นน่ะ
ไม่ออกเลย
อ๋อแฟนหนูใส่ลูกหนูใส่ไม่สุดมันลูก ขยับให้อีกสองก้าวอ่ะเออเออเออเยอะใกล้ไปเออก้าวเดียวกันก้าวเดียวไปก้าวนึงเออตรงนั้น เออเออ เย้
อ่ะทีนี้เรื่องถอยมา
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องไม่ต้องอยู่ที่เดิม <laughs> สาวว่า อ๋อพอลูกมันบิดงอไงมันก็ยิงไม่ออกโดนบ้างกี่โดนบ้าง
เมื่อกี้มันทำแบบนี้
เหรอเย้
ถือว่าลมแล้วกันนะถือว่าโดนถือว่าโดน โอเคค่ะ work
เดี๋ยวรอดูวันงานนะคะว่าเด็กจิ๋วจะกล้าเป็นพิธีกรหรือเปล่า
บ๊ายบายลาไปกันนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายค่ะ